อ่าหัวข้อการคัดลอกและการแบ่งครึ่งมุมนะคะ สมมติมีมุมที่กำหนดให้มาหนึ่งมุมนะคะอันนี้ก็วาดแล้วแต่หนูเลยหนูจะขนาดมุมเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ทีนี้สิ่งที่แรกที่หนูต้องทำนะคะ ก็คือลากเส้นฐานก่อนนะคะ ลากแขนของมุมมุมหนึ่งหนึ่งมุมตรงนี้มา ยาวเท่าไหร่ก็ได้เนาะ แล้วหนูก็ใช้วงเวียนนะคะ ไปที่ รูปต้นแบบนะคะ เอาจุดหมุนมาไว้ที่จุด จุดมุมแหลมตรงนี้เนาะ แล้วก็วาดส่วนโค้งตัดแขนของมุมนะคะ แขนของมุมทั้งสองแขนนะคะ ตัดแบบนี้นะ โอเค แล้วก็เอาจุดหมุนเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนขนาดของวงเวียนนะคะ มาที่ตรงที่เราต้องการวาดเป็นมุม สมมุติเราจะมาวาดตรงนี้ เป็นมุมให้เป็นทางเดียวกันครูก็วาดแล้วก็ทำส่วนโค้งตัดอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราจะคัดลอกตรงนี้มาวางไว้ตรงนี้ยังไงนะคะ โดยใช้วงเวียน เราก็กางวงเวียนให้เท่ากับจุดที่ส่วนโค้งไปตัดแขนของมุมทั้งสองนะคะ จุดที่ส่วนโค้งไปตัดแขนของมุมนะคะ กางให้เท่ากัน ปึ๊บได้แล้วเท่านี้นะ คุณครูก็เอาตัวเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนขนาดนะคะ มาทำเหมือนกันกับรูปที่เราคัดลอกนะคะ แล้วก็สร้างส่วนโค้งตัด หนูจะเห็นว่ามีส่วนโค้งตัวส่วนโค้งตัดที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้แหละจุดตัดนะคะ เราก็จะลากเส้นตรง จากจุดตรงนี้ค่ะ จุดแหลมตรงนี้นะ ออกมานะคะ ลากไป นี่ผ่านจุดตัดตรงนี้นะคะ จุดสองจุดสามารถลากเส้นตรงได้หนึ่งเส้นเพราะจะเป็นรูปนี้ ก็จะได้ว่ารูปที่คุณครูสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะเป็นมุมที่มีขนาดเท่ากับรูปต้นแบบนะคะ และต่อมาเป็นการแบ่งครึ่งมุมนะคะ แบ่งครึ่งมุม แบ่งยังไง ใช้วงเวียนนะคะ แบ่งครึ่งมุม ปกติถ้าแบ่งครึ่งตอนป ห้า ป หก เราก็จะวัดองศานะคะ ใช้ไม้โปรวัดวัดแล้วก็หารสองเนาะ แล้วก็แบ่งครึ่งตามตรงจำนวนที่ครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีไม้โปรนักเรียนแบ่งครึ่ง ทำส่วนโค้งตัดบนนะคะ กลางพอประมาณนะคะ วงเวียนกลางพอประมาณ เอาจุดที่จุดตัดที่ตรงแขนตรงนี้นะทำส่วนโค้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนนะคะ มาเป็นจุดตัดส่วนโค้งด้านบน จุดตัดส่วนโค้งด้านบน แล้วก็ โค้งตัด ต้องเป็นขนาดเดิมนะ ขนาดเดียวนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเนาะ อ่า เกิดจุดตัดมาแล้ว เห็นไหมคะ ตรงนี้ แสดงว่า สิ่งที่จะแบ่งครึ่งก็คือ จากจุด จุดยอดตรงนี้นะคะ จุดมุมแหลม มาหาจุดตัดของส่วนโค้งนะคะ อันนี้คือเส้นที่แบ่งครึ่งมุมนะคะ จบแล้ว โอเคนะคะ อันนี้คือการแบ่งครึ่งมุม ถ้านักเรียนปกติแล้วการใช้วงเวียนเราจะใช้ดินสอนะคะ เราก็จะลบออกได้นะคะ ลบส่วนโค้งออกได้เนาะ แต่ว่าอันนี้คือทำให้เห็นรอยชัดเจนนะคะ อันนี้ไม่ได้ลบออกเนาะ นักเรียนก็ไม่ต้องลบออกนะคะ ให้เห็นรอยของส่วนโค้งเนาะ โอเคค่ะ